สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเช้าเช้า เวลากาแฟ กาแฟค่ะพี่น้องค่ะ กาแฟ มานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องเลยค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ตื่นสาย เวลากาแฟก็เลยสาย ก็เลยได้มาพบพ้อพี่น้องสายค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นประเด็นค่ะพี่น้องค่ะ อย่างที่บอกวันนี้ขออนุญาตหยิบยกมากรณีเรื่องข่าวก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ในกรณีที่มาดามเนี่ยขึ้นหัวข้ออย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอุทาหรณ์เธอปันใจนี่แหละค่ะ แล้วก็พร้อมหลักกฎหมายที่เราควรรู้ ที่ควรรู้ อย่างที่ว่ามาดามหน่อยก็อยากหยิบยกมาถือว่ามาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องคะ การใช้สติเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นี่ก็คือชื่นชมไอ้น้องผู้ชายคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ อย่างที่วันสองวันที่แล้ว อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ เราก็เห็นข่าวคราวที่ออกทางสื่อโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมาย ในกรณีติ๊กต็อกอะไรพวกนี้แหละค่ะพี่น้องคะ มีการแชร์คลิปว่อนในกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งกลับมาในห้องของตัวเอง แล้วก็เห็นคำว่าเมียนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ถึงจะไม่จดทะเบียนอะไรยังไงก็เถอะ ก็ยังไม่ได้แต่งงแต่งงานเป็นทางการก็เถอะค่ะพี่น้องคะ แต่เขาก็ถือว่าอยู่กินกันมานาน แล้วก็มีการให้เงินให้ทองกันอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ นั่นคือที่มาที่ไปเรื่องราวของวันนี้ ผู้ชายคนนี้เปิดประตูเข้ามาอย่างที่เราเห็นในติ๊กต็อกอะนะคะ แล้วก็มีข่าวหลายช่องลงเยอะแยะมากมาย เปิดประตูเข้ามาเพื่อว่าที่จะมาหาเมียตัวเองนั่นแหละ พูดภาษาบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นผู้ชายเสื้อดำอยู่ในห้อง ส่วนผู้หญิงนี่วิ่งเข้าห้องน้ำแล้วประมาณ แล้วก็มีการดูในคลิปที่ออกมา แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็ถามว่า มึงเป็นใคร มึงมาอยู่นี่ได้ยังไง แล้วมึงได้กันนานหรือยัง กี่ครั้งประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ตอบมาชัดเจนบอกว่าได้ประมาณครั้งสองครั้งนี่แหละ อะไรยังไง แล้วก็ในคลิปนั้นเราก็ได้ยินบอกว่าผู้ชายคนนี้บอกว่าผู้หญิงไม่ได้บอกว่ามีฟงมีแฟนอะไร ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาเป็นโสดประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขา ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็ถือว่าคนเป็นน้องผู้ชายที่เป็นสามีนี่แหละค่ะพี่น้องขา ก็ยังถือว่าเขาใช้สติค่ะพี่น้องคะ ยังยอมรับเขาแค่ว่ากระชากคอเสื้อผู้ชายแล้วถาม มึงได้กันหรือยัง มึงได้อะไรยังไงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง กี่ครั้งยังไปถามเขาอีกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ แล้วสุดท้ายก็คือเข้าไปในห้องน้ำตามผู้หญิงไปห้องน้ำ แล้วก็ไปถามผู้หญิงบอกว่า มาทำอย่างนี้ได้ยังไง กูให้เงินมึง เงินทองไม่มีเงินก็ขอกูบ้านห้องเช่านี้กูก็เช่าให้มึงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ นั่นคือที่มาที่ไปที่เราเห็นในคลิป คิดว่าทุกท่านคงเห็นแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็หยิบยกมาเล่านี่เพราะว่าอะไรครับ มาดามหน่อยชื่นชม ชื่นชมก็คือการใช้สติของน้องผู้ชายคนนี้ ตามธรรมดาของวัยรุ่น ถ้าจะพูดตามจริง ก็มีการอยู่กับเมียมานาน มาก็ถือว่าหลายปี แล้วก็มีการ ถ้าจะบอกว่าให้ค่าสินสอดไหมอะไรยังไง ก็เดี๋ยวจะเราพูดคุยกัน ก็เป็น 100,000 เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ ที่ผู้ชายคนนี้เสียเงินให้น้องผู้หญิงคนนี้ไป เป็นมาอะไรอย่างใดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่สิ่งที่น่าชื่นชม น่าจะเป็นอุทาหรณ์ น่าจะใช้ตรงนี้สำหรับ คู่รักไม่ว่าจะเป็นคู่รักใหม่รักเก่าหรืออะไรยังไง ความที่โมโหโทโสความที่ <coughs> รักความที่ ขาดสตินี่แหละค่ะพี่น้องคะมันอาจจะได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปที่เป็นสิ่งที่ร้ายแรงไม่ว่ากับ <coughs> อาจจะมีการเสียสวงชีวิตเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องคนนี้เขาทำ เขามีสติค่ะพี่น้องคะเอาอย่างนี้แล้วกันเป็นน้องที่มีสติถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดเลย หลังจากที่ถามแบบนั้นอะไรยังไงแล้วเขาก็มีการ ไม่ได้ลงไม้ลงมือไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะจาก TikTok ตรงนั้น แล้วก็น้องผู้ชายก็รูปภาพอะไรต่างไงที่เขามีกันเยอะแยะมากมายก็คือมาเผาทิ้งอย่างที่ว่าแล้วก็ เหตุการณ์นี้ <coughs> ก็ถือว่าคงจะเป็นประมาณว่า ผู้ชายก็ขอเลิกด้วยดี ขอเลิกด้วยดีค่ะพี่น้องค่ะว่าไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุการณ์อะไร เพียงแต่ว่ามาเห็นแบบนี้แล้วมันก็จะทำให้เขาตัดสินใจง่ายในการเลิกลากับผู้หญิงคนนี้ ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร คือเรื่องของเรื่องก็คือน้องคนนี้ก็เป็นผู้หญิงเป็นนักเรียนเป็นเด็กอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ ถือว่าได้ลักลอบได้เสียกัน แล้วก็ผู้ชายนี่ก็คือเหมือนกับว่าเอาลูกเขาไปเป็นปีแล้ว พ่อเขาก็ ติดต่อติดตามหาอยู่ก็ยังไม่มีการติดต่อ พอหลังจากหายไปเป็นปีแล้วก็เลยบอกว่าโอเค พ่อเขาจะแจ้งความก็เลยมีการพาผู้หญิงคนนี้มาขอขมานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไอ้เงินแสนเนี่ยคืออะไร เงินแสนนี่ก็คือเป็นการที่ได้เงินมาขอขมานั่นแหละบอกว่าถ้าพ่อเขาเอาเรื่องเอาราวมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเพราะเด็กเขาก็ยังเด็กอยู่ อย่างที่ว่าแล้วคราวนี้ค่ะพี่น้องขาแล้วก็มีการพาเมียเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะหลังจากที่หนีกันไปเป็นปี พาเมียมาแล้วก็มาขอขมาพอมาขอขมาแล้วก็คือ <coughs> เอาเงินให้100,000นั่นแหละค่ะพี่น้องขาก็คือเป็นการทางฝ่ายชายเองก็บอกว่าเป็นการมั่นหมายนั่นแหละค่ะพี่น้องขาเป็นการมั่นหมายเป็นการที่มีพันธสัญญากันว่าโอเคจะมีการแต่งงานอยู่กินกันประมาณ แต่คราวนี้ก็คือเอาเงินแสนไว้เพื่อที่จะ ก็หมายถึงว่าถ้าเป็นบ้านเราก็คือ มั่นหมายไว้ก่อนหรือเปล่าคะพี่น้องคะเพราะว่าเอาลูกเขาไปพ่อเขาจะมีการ แจ้งความดำเนินคดีก็เลยพาลูกกลับมา แล้วก็มาขอขมา แล้วก็วางเงิน100,000 บาท นั่นก็เป็นการที่ถือว่ามั่นหมายอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขา พอคราวนี้พอมีเรื่องมีราวขึ้นมาเนี่ยทางพ่อเขาเองทางพ่อแม่ฝ่ายหญิงเองก็จะเอาเรื่องเอาราวในกรณีที่ลงใน TikTok ลงทำให้เขาเสียหายอะไรยังไง แล้วก็ฝ่ายชายบอกว่าจะเรียกร้องค่าที่บอกว่ามั่นหมายเนี่ย100,000 บาทนี่คืน มันก็เป็นข้อกฎหมายค่ะพี่น้องขาอย่างนี้มันเป็นข้อกฎหมายอยู่ มันเป็นการสองฝ่ายสองข้อกันแล้วกันค่ะพี่น้องยกกฎหมายหลักๆมาถือว่าเล่าให้ฟัง ถ้าในกรณีฝ่ายชายจะเรียกร้องค่าเสียหาย ไม่ใช่เรียกร้องก็คือเรียกเงินคืน100,000ในการที่โอเคตอนนั้น ยังไม่แต่งงานเพียงแต่ว่าพาลูกเขาหนีแล้วพ่อเขาจะฟ้องร้องก็เลยพาลูกเขากลับไป แล้วก็ไป วางเงิน 100,000 เพื่อเป็นการประกันว่าตัวเองจะมาหมั้นหมายอยู่กินกันประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง ก็คือแสดงตนว่าโอเคจะอยู่กินกัน ฉันสามีภรรยา ก็วางเงิน 100,000 ถ้าฝ่ายชายจะมีการฟ้องร้อง กฎหมายมันก็มีอยู่ว่า ถ้าเหตุการณ์นั้นที่พูดคุยกันก็คือเป็นเงินที่มีการหมั้นหมาย มีการขอ มีการพูดคุยกัน ก็ถือว่าเป็นเงินหมั้นหมายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าการหมั้นหมายนี่ก็เหมือนกับว่าโอเคจะอยู่กินสามีภรรยา แต่ยังไม่ได้จดทะเบียน ยังไม่ได้จัดงานแต่งงาน แต่โอเคมีการตกลงปลงใจกันแล้วว่าจะเป็นสามีภรรยากัน แล้วก็มอบเงิน 100,000 ฝ่ายชายสามารถที่จะเรียกร้องได้ เพราะว่าเราก็มีคลิปให้เห็นอยู่ว่าฝ่ายหญิงปันใจ เธอปันใจนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ หลักกฎหมายก็สามารถที่จะเรียกร้องได้เหมือนกัน ในกรณีของเงินแสนคืนนี่แหละค่ะพี่น้องขา ในกรณีเสียเงินแสนไปตอนนั้น แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่าคลิปมันก็มีการมัดตัวอยู่แล้วว่ามีผู้ชายก็คือเธอปันใจนั่นแหละค่ะพี่น้องขา ถ้าหลักกฎหมายมันก็อยู่ที่ว่าถ้ามีการหมั้นหมายกันแล้ว แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ทำตามนั้น มีผู้อื่น มีใครก็ตามหรือไม่ยอมแต่งงานนั่นแหละค่ะพี่น้องขา พูดง่ายๆ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มียอมแต่งงาน ก็คือเขาสามารถที่จะเรียกร้องคืนได้เหมือนกัน หลักกฎหมายมันทำได้ค่ะพี่น้องขา แล้วก็ถ้าเป็นฝ่ายหญิง คราวนี้ฝ่ายหญิงทางพ่อเองเขาก็บอกว่าเขาเสียหายไปแล้ว แต่เงินนั้นไม่ใช่เงินหมั้นหมาย เป็นเงินที่ก็คือพาลูกสาวเขาหนี แล้วเขาจะเอาเรื่องเอาราว ก็คือเป็นเงินปิดปากประมาณนั้นแหละค่ะ ถ้าความหมายของทางพ่อแม่นะคะ ทางพ่อแม่ฝ่ายหญิงเป็นเงินปิดปากนั่นแหละค่ะพี่น้องขา แต่ถ้าพูดตามจริงถ้าหลักกฎหมายมันก็คือเป็นเงินที่เรามีพันธสัญญากัน มีการหมั้นหมายกันว่าจะอยู่กินสามีภรรยาอย่างที่ว่า นั่นก็เป็นการเงินหมั้นหมายอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขา แต่ถ้าพูดถึงว่าพ่อจะเอาเรื่องได้ ตามความเป็นจริงถ้าฝ่ายชายเขายื่นฟ้องร้องเนี่ย มันก็สามารถที่จะเรียกร้องเงิน 100,000 ได้คืนเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าฝ่ายหญิงจะเอาเรื่อง ฝ่ายหญิงจะเอาเรื่องในกรณีที่บอกว่าทำให้เขาเสียหาย ทำให้เขาเสียหายเกิดขึ้นแล้ว เช่นเอาออกมาทางสาธารณะ ก็คือถ่ายคลิปนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ มาลง TikTok มาลงสื่อสาธารณะ แล้วก็มีการโพสต์การแชร์กัน แต่มันก็ต้องมาดูว่าใครเป็นผู้แชร์ ใครเป็นผู้เอา คนที่แชร์ก็คือรับไป นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ากับการที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกมาอะไรยังไง เป็นตัวตนของผู้ชาย ไอ้น้องที่เป็นทหารนี่หรือเปล่า หรือเป็นคนอื่นแชร์ อันนั้นก็คือหลักกฎหมายมันก็ต้องมีข้อ มีทางไปอยู่ค่ะพี่น้องคะ ว่าคลิปนี้ถูกแชร์ด้วยใคร ใครเป็นคนแชร์นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ แต่ถ้าพูดถึงก็คือฝ่ายหญิงเขาสามารถที่จะเอาเรื่องเอาราว เรียกค่าเสียหายได้ในกรณีที่เผยแพร่ภาพ เพื่อที่จะออกสื่อสาธารณะ ทำให้เขาสูญเสีย ทำให้เขาเสียหาย คดีมันก็มีสามารถที่จะไปได้ตรงนี้เหมือนกัน อันนี้คือหยิบยกมาเล่าให้ฟังกับพี่น้องค่ะว่า กับการที่ใช้สติในการไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราเห็นข่าวกันบ่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะอยู่กินสามีภรรยากัน อยู่กินจดหมาย จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง หรือมีลูกมีเต้าขึ้นมา หรือจะอยู่กันนานแล้วก็มีการหึงหวงกัน มีการเกิดการเสียชีวิตกันเกิดขึ้น นั่นก็คือการที่ขาดสติละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า การฆ่าแกล้งกันอะไรยังไง อย่างที่ว่ามันก็ทำให้ตัวเองหนึ่งละติดคุกหนึ่งละเสียอนาคตอะไรยังไงก็ตาม แต่น้องผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าน้องคนนี้เขาเป็นทหาร เขาอยู่จังหวัดยโสธรแล้วก็ขี่มอไซค์อุตส่าห์ขี่มอไซค์กลับไปหาน้องผู้หญิงคนนี้ที่ห้องพักที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะแต่พอดีบอกว่าต้องการที่จะไปเซอร์ไพรส์ผู้หญิง แต่กลับมีผู้ชายอยู่ในห้อง แต่น้องเขาใช้สติค่ะพี่น้องคะน้องมีสติในการที่โอเคไม่ทำร้ายไม่ทำอะไรที่เป็นสิ่งที่รุนแรง แล้วก็ตอนท้ายมีสื่อทางอมรินทร์ไปสอบถามน้องเขาก็บอกว่าก็ดีแล้วล่ะมันก็จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นจะลืมเขาง่ายไวขึ้นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นสิ่งที่รุนแรง แต่มันก็เป็นการแสดงที่คือรักมากเกินไป แต่มันก็สามารถที่จะตัดใจได้ เพราะว่าการกระทำของเขาทำให้เขามีการตัดสินใจได้ไวขึ้นนั่นคือสิ่งที่เป็นสติค่ะพี่น้องค่ะยังชื่นชมยกย่องน้องผู้ชายคนที่เป็นสามีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือเป็นเพราะว่าปกติวัยรุ่นถ้าตามความเป็นจริงวัยรุ่นเขาจะไม่สติคงจะไม่อยู่แบบนี้หรอกค่ะพี่น้องคิดว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายเกิดขึ้นน่ะนะคะ ยิ่งไปถามบอกว่ามึงเมียกับเมียอะไรกับเมียกูนานหรือยังอะไรยังไงเขาบอกว่ามีครั้งสองครั้งนี่แหละอะไรยังไง มันก็ยังยิ่งทำให้ถ้าจะพูดตามจริง คนที่รักกันถ้าได้ยินคำพวกนี้มันก็คือแน่นอนมันก็ขาดสติอยู่แล้ว แต่น้องเขาครองสติได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คืออยากหยิบยกมา การที่เป็นอุทาหรณ์การที่ใช้สติในสิ่งที่โอเคหึงหวงนี่แหละเอาอย่างนี้แล้วกันกับพี่น้องคะในกรณีหึงหวงไม่ว่าจะเป็นใครอายุมากอายุน้อย การหึงหวงทำให้เราตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่อันนี้คือเป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยค่ะพี่น้องค่ะโอเค เราหยิบยกมาถือว่าเล่าสู่กันฟังค่ะพี่น้องค่ะถ้าพูดถึงหลักกฎหมายเอาได้ทั้งคู่ค่ะพี่น้องค่ะ คนหนึ่งที่ไปแชร์ภาพแชร์คลิปเนี่ยนะฝ่ายที่โดนแชร์ ก็สามารถที่จะเอาเรื่องเอาราวได้ แต่มันก็ต้องเป็นที่มาที่ไปว่าใครเป็นผู้แชร์คลิปน่ะนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือถ้าฝ่ายชายจะเรียกร้อง เหตุการณ์นี้มันก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เรียกร้องที่เขาวางเงินไปก่อนหน้าแล้ว100,000เพื่อที่จะมั่นหมายว่าอยู่กินกันเพราะว่าเอาลูกเขาหนีนั่นแหละค่ะพี่น้องคะตามหลักกฎหมายฝ่ายชายก็สามารถที่จะเรียกร้องเงินคืนได้ อันนี้คือหลักกฎหมายบ้านๆที่อยากจะเล่าสู่ฟังกับพี่น้องคะอันนี้ก็คือเอามาเล่าสู่ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ทุกคนต้องใช้สติอยากให้มีสติแบบน้องคนนี้เอามาเป็น case study เอามาเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนทุกฝั่งก็ประคองชีวิตดีๆก็แล้วกันจำไว้ว่าถ้าคนมันไม่รักรั้งให้ตายรั้งให้ตัวเองตายยังไงมันก็ไม่อยู่อย่างที่ว่าฉันก็คือต้องตั้งสติดีๆ ในสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรพอคุยกันได้ก็คุยอันใดที่ถ้ามันอยู่ไม่ได้ก็คือเลิกลากันแบบสวยๆก็น่าจะโอเคอยู่นะคะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ